นานะโฮชิ สาวน้อยปริศนาที่เดินมากับเทพมังกรออสเตสในซีซั่นหนึ่งได้กลับมามีบทอีกครั้งพร้อมกับการเปิดเผยที่น่าตกใจนะคะ สวัสดีค่ะแฟนๆเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับรายการ Greyrat's House นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังรับชม แล้วก็เนื้อหาที่ถูกตัดออกจากอนิเมะซีซั่นสอง episode เก้า หน้ากากสีขาวกันนะคะ เราจะพยายามไม่ spoil เนื้อหาที่นอกเหนือไปจากอนิเมะตอนล่าสุดในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูแต่อนิเมะก็ไม่ต้องกลัวที่จะโดน spoil เนื้อหาในอนาคตค่ะ ส่วนในคอมเมนต์ถ้าจะ spoil รบกวนซ่อนเนื้อหาที่จะ spoil กันด้วยนะคะ episode เก้าเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากจริงๆ ตอนที่อ่านนิยายเนี่ยมีหลายฉากเลยที่เราสงสัยว่าเขาจะทำยังไงนะ ทั้งฉากที่รูเดียสบรรยายความกลัวของเขาตอนที่ได้เจอหน้ากับนานะโฮชินะคะ กับฉากที่พูดคุยภาษาญี่ปุ่นกัน แต่พอได้ดูจริงเนี่ยเราว่าเขา adapt มาได้ดีกว่าที่คิดอีกค่ะ เพราะการเปลี่ยนภาษาจากภาษามนุษย์เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยทำได้ลื่นไหลมากๆ ไม่มีติดขัดเลย เอาล่ะ มาเข้าเนื้อหาของเราดีกว่านะคะ เปิดตอนมาก็มีจุดที่อนิเมะตัดเนื้อหาออกแล้วนะคะ คือเรื่องของรูเดียสหลังจากที่ได้สู้กับบาดีกาดีค่ะ ตอนจบของ episode แปด รูเดียสมีการเอาชนะบาดีกาดีได้ต่อหน้าผู้คนที่มามุงดูการต่อสู้นะคะทำให้หลังจากจุดนั้นรูเดียสกลายเป็นที่หวาดกลัวของนักเรียนรวมทั้งอาจารย์เกือบทุกคนในโรงเรียนเลยค่ะ เรื่องนี้แสดงออกมาในฉากที่ถูกตัดออกฉากหนึ่งคือรูเดียสกับกอริอาเดบังเอิญเจอกันในโรงเรียน ทุกคนจำกอริอาเดได้ไหมคะ คนที่มาหาว่ารูเดียสเป็นโจรขโมยกางเกงในตั้งแต่วันแรกที่รูเดียสเข้ามาเรียนนะคะ รูเดียสก็กะว่าจะเข้าไปทักทายเพราะอยากจะขอโทษที่ทำให้เกิดความวุ่นวายในตอนนั้น แต่ปรากฏว่ากอริอาเดหน้าซีดตัวสั่นแล้วก็ขอโทษขอโพยรูเดียสยกใหญ่เลยค่ะ จนทำให้นักเรียนที่เดินอยู่แถวๆนั้นเข้ามามุงดูค่ะ พอคนมารุมรูเดียสก็ตกใจ เริ่มกังวลว่าตัวเองทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า เพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่ามองจากมุมมองของบุคคลที่สามนะคะ มันดูเหมือนรูเดียสกำลังบูลลี่กอริอาเดเลยค่ะ ตอนที่รูเดียสกำลังลำบากใจริเนียกับเพอร์เซนาก็เดินผ่านมาพอดี มองสถานการณ์ริเนียก็บอกรูเดียสว่า บอสยกโทษให้กอริอาเดเถอะเมียว ส่วนเพอร์เซนาก็ไล่อาริอาเดไป ด้วยคำพูดประมาณว่ากอริอาเด ถ้าเธอเข็ดแล้วล่ะก็อย่าริอ่านทำให้บอสไม่พอใจอีกล่ะ ได้ยินแบบนั้นกอริอาเดก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แล้วก็เดินหนีไปนะคะ เจตนาของริเนียกับเพอร์เซนาก็คือการช่วยเหลือรูเดียสนั่นแหละค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนักเรียนรอบๆเขาก็เป็นพยานกันหมดว่ารูเดียสคือบอสใหญ่ของสองคนนี้ไปแล้วนะคะ ริเนียกับเพอร์เซนาเนี่ยลำพองใจใหญ่เลย บอกว่ารูเดียสในตอนนี้เหมือนเป็นบอสของสถาบันแล้ว ไปหาเรื่องอาเรียลยึดสภานักเรียนกลับมาไหม แต่รูเดียสบอกว่าไม่เอาไม่ได้อยากเป็นใหญ่อะไรแบบนั้น พวกเธอก็เลยบอกค่ะ ว่าบอสต้องมีความทะเยอทะยานให้มากกว่านี้นะ รูเดียสเลยรู้ว่าพวกเผ่าสัตว์ป่าเนี่ยเขาซีเรียสเกี่ยวกับการแข่งขันกันมากๆ ซึ่งรูเดียสแค่อยากจะมีชีวิตเป็นนักเรียนธรรมดาไม่ได้ทะเยอทะยานอยากเป็นที่หนึ่งอะไร ริเนียกับเพอร์เซนามีการคุยกันทีเล่นทีจริงด้วยนะคะในตอนนี้ว่าจะไปรวบรวมกางเกงในของสาวน้อยในมหาลัยมาให้รูเดียสเพราะรู้ว่ารูเดียสชอบกางเกงในแต่รูเดียสคิดในใจว่าไม่เอาหรอกคือที่จริงมันก็แอบอยากได้แหละแต่คิดว่าน่าจะเป็นการกระทำที่รุ่นพี่ฟิตรังเกียจนะคะก็เลยบอกริเนียกับเพอร์เซนาว่าห้ามทำเด็ดขาดนะพวกเธอก็พูดแค่ว่าอืมอืมตอนนี้บอสป่วยอยู่สินะถ้าเกิดว่าบอสยังไม่หายดีพวกเราก็จะยังไม่ทำอะไรแล้วกัน ในตอนนี้รูเดียสได้รู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นใหญ่ในสถาบันขึ้นมาแล้วนะคะประมาณว่าเดินไปทางไหนนักเรียนก็จะแหวกทางเดินให้ริเนียกับเพอร์เซนาก็แทบจะยกป้ายไฟให้รูเดียสอยู่แล้วแต่พอรูเดียสคิดถึงว่าพวกที่มาบูลลี่ตัวเองในชาติที่แล้วก็คงเคยอยู่ในสถานะแบบนี้ที่ยืนเหนือคนอื่นๆในสถาบันจนย่ามใจแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นจนทำให้มีผู้เคราะห์ร้ายแบบรูเดียสขึ้นมาที่โดนบูลลี่จนไม่กล้าออกจากบ้าน พอคิดแบบนั้นรูเดียสก็สลดค่ะแล้วก็บอกตัวเองว่าจะไม่ลำพองใจจนเกินไปแล้วไปบูลลี่คนอื่น อ๋อใช่ในตอนที่แล้วรูเดียสนึกวิชาที่กำลังจะลงเรียนต่อไปว่าจะเรียนอะไรดีใช่ไหมคะสรุปแล้วรูเดียสเลือกที่จะลงเรียนวิชาเวทมนต์ถอนพิษขั้นกลางค่ะแล้วก็ไปเรียนกับเพอร์เซนาทำให้เราได้เห็นสองคนไปเรียนด้วยกันในต้นตอนที่เก้านะคะริเนียชอบพวกเวทมนต์สายโจมตีค่ะส่วนเพอร์เซนาจะลงเรียนพวกเวทมนต์เยียวยาทั้งสองคนเรียนเก่งพอๆกันนะคะค่อนข้างตั้งใจเรียนด้วย ในตอนนี้ซิลฟี่จะมีความกังวลใจมากเพราะว่าเพอร์เซนาเป็นสาวสวยแล้วก็ได้ไปเรียนกับรูเดียส เธอก็เลยกังวลว่ารูเดียสจะไปชอบเพอร์เซนาเพราะเพอร์เซนาเป็นสาวที่มีหน้าอกใหญ่นะคะลุคเองก็คอยเป่าหูซิลฟี่อยู่ตลอดว่า ผู้ชายตระกูลโนทอสสนใจแต่หน้าอกใหญ่อยู่แล้วซึ่งไม่ผิดค่ะรูเดียสก็ชอบหน้าอกจริงๆนั่นแหละ อาเรียลเองก็สังเกตเห็นความกังวลใจของซิลฟี่นะคะเลยบอกว่าให้ใช้ชื่อฟิตได้ตามใจจัดการเรื่องรูเดียสไปเลยที่แอเรียลพูดแบบนั้นเพราะตัวตนของฟิตเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งให้กับอาเรียลค่ะการที่ฟิตต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายปิดวาจาไม่ให้ใครได้ยินเสียงทั้งหมดนี้ก็เพื่อความน่าเกรงขามของฟิตผู้เงียบงันที่ยืนอยู่ข้างกายเจ้าหญิงเพื่อปกป้องเธอเสมอ ทำให้คนเข้าใจผิดว่าฟิตเป็นตัวตนที่ลึกลับน่ากลัวเข้าไว้คนจะได้คิดว่าการที่เจ้าหญิงควบคุมคนแบบนี้ได้เจ้าหญิงอาเรียลจะต้องมีอำนาจบารมีมากๆแน่ๆดังนั้นการที่ฟิตจะไปไหนมาไหนกับรูเดียสพูดคุยกับเขามันอาจจะทำให้ฟิตผู้เงียบงันหลุด character ที่สร้างเอาไว้ต่อหน้าคนอื่นๆและจะนับเป็นความเสียหายให้กับภาพลักษณ์ของเจ้าหญิงที่พยายามสร้างเอาไว้ได้นะคะ ดังนั้นการที่เจ้าหญิงบอกอนุญาตแบบนี้เท่ากับว่าเจ้าหญิงเห็นซิลฟี่เป็นเพื่อนค่ะไม่ได้เห็นว่าเป็นข้ารับใช้ ตอนนี้ซิลฟี่ก็บอกเจ้าหญิงกับลุคเป็นครั้งแรกว่าเธอไม่เคยบอกรูเดียสว่าชื่อของเธอคือซิลฟี่เล่นเอาลุคเหงื่อตกเลยนะคะ เพราะตอนแรกลุคคิดว่าซิลฟี่บอกชื่อรูเดียสไปแล้วแต่รูเดียสจำไม่ได้ก็เลยเข้าไปต่อว่ารูเดียสตั้งแต่ครั้งแรกที่รูเดียสเข้ามาเรียนค่ะ รูเดียสช่วงนี้ก็ยังเจอกับฟิตที่ห้องสมุดอยู่ตลอด เหตุการณ์วาร์ปก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ได้ความว่าแสงที่เห็นในเหตุการณ์วาร์ปเนี่ยดูๆไปมันคล้ายกับแสงของเวทมนต์อัญเชิญเลยเนาะ รูเดียสก็เลยขอให้ฟิตช่วยหาอาจารย์ที่สอนเวทมนต์อัญเชิญ จะได้ไปสัมภาษณ์ แต่คนที่ฟิตหามาได้กลับเป็นนักเรียนพิเศษที่ชื่อว่า Silent Seven Star ค่ะ เกร็ดเล็กๆตรงนี้ Silent Seven Star คือคำแปลภาษาอังกฤษที่ตรงตัวของภาษาญี่ปุ่น ว่านานะโฮชิชิซุกะค่ะ เอาจริงๆ ตรงนี้สิ่งที่รูเดียสคิดในใจก็คือ มันมาถึงวันนี้จนได้สินะ คนที่ดูแต่อนิเมะอาจจะไม่รู้ค่ะ ความจริงชื่อนานะโฮชิเนี่ย เป็นชื่อที่รูเดียสได้ยินที่นั่นที่นี่มาตลอดตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วค่ะ ตอนที่เดินทางมาถึงทวีปกลาง นานะโฮชิยากิ เมนูที่เคยกินตอนเดินผ่านอาณาจักรซีรอน นานะโฮชิ ผู้สร้างร้านรีเมทที่ขนส่งเสื้อผ้าไปขายในภาคเหนือของทวีปกลาง นานะโฮชิ ผู้บุกเบิกเส้นทางขนส่งน้ำมันจากตอนใต้ของทวีปมนุษย์ไปยังอาณาจักรอัสตราและดินแดนทางเหนือทำให้มีของทอดกินทางนี้ นานะโฮชิ ผู้ปรับปรุงเครื่องแบบของสถาบันให้เป็นสากลและยังนำเสนอไอเดียเรื่องกระดานดำทำให้มหาวิทยาลัยเวทมนต์มีประสิทธิภาพในการเรียนการสอนมากขึ้น นานะโฮชิ ผู้คิดค้นเมนูเคอรี่ซุปที่รูเดียสบอกว่ามันก็คือของทำเลียนแบบแกงกะหรี่นี่แหละ รูเดียสบอกว่าถึงจะทึ่มแค่ไหนเขาก็รู้ในใจมาตลอดค่ะ ว่าคนที่ชื่อนานะโฮชิ หรือ Silent Seven Star ต้องเป็นตัวตนที่เหมือนกับเขา คือมีความรู้จากโลกของเราแน่ๆ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คนคนนี้คิดค้นขึ้นมาในโลกนี้ที่เป็นสิ่งที่รูเดียสรู้จักทั้งหมดเลย แต่รูเดียสกลัวคนคนนี้ค่ะ ที่ผ่านมาก็เลยไม่เคยพูดถึง แล้วก็ไม่เคยพยายามที่จะไปตามหาเขา กลัวอะไรอะหรอ ก็กลัวจะถูกหาว่าแกมาเกิดใหม่ในต่างโลกทั้งที โลกนี้ก็แสนจะสบายแล้วมัวแต่ทำอะไรอยู่ เพราะดูแต่ละสิ่งที่นานาโฮชิทำก็คือวิทยาการที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นทั้งนั้น ส่วนตัวรูเดียสเอาแต่เรียนเวทมนต์แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเอง ไม่ได้เอาความรู้ไปพัฒนาอะไรให้กับโลกนั้นเลยสักครั้งเดียวเลยนะคะ แล้วรูเดียสก็อยากจะรักษาความพิเศษของการที่เขาเป็นคนจากโลกอื่นเพียงคนเดียวด้วยค่ะ นั่นแหละ พอมาถึงวันที่จะต้องไปเจอหน้าแล้ว รูเดียสก็เลยคิดในใจว่า เอาวะ ตอนนี้เราก็มีหน้ามีตาในโรงเรียนแล้วเนาะ หลายๆคนก็มองว่ารูเดียสเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในมหาวิทยาลัยเวทมนต์นี้แล้ว ถึงจะไปเจอหน้ากันก็คงจะไม่โดนเขาหัวเราะเยาะแล้วล่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าไปเจอก็ได้ ไปก็ไป แต่ตอนที่เจอกันรูเดียสกลับคาดไม่ถึงค่ะ ว่าคนคนนี้ก็คือสาวน้อยที่เดินอยู่ข้างๆออสเตสในตอนนั้นนะคะ พอเห็นหน้านานาโฮชิ ความทรงจำในวันที่รูเดียสเกือบโดนฆ่าตายก็ท่วมท้นเข้ามาในใจของเขา จนเกิดเป็นอาการอย่างที่เห็นในอนิเมะ รูเดียสรู้สึกถึงความเจ็บปวดตอนที่โดนทำลายปอด โดนแทงทะลุลำตัวในตอนนั้นขึ้นมาได้อย่างชัดเจน ช็อกจนเป็นลมสลบไปเลยนะคะ ที่จริงในนิยายคือรูเดียสจะตกบันไดด้วยค่ะ พอฟื้นขึ้นมาก็นอนอยู่บนตักของซิลฟี่ แล้วภาษาที่นักพากย์พากย์ก็เปลี่ยนเป็นภาษามนุษย์ที่ทีมงานเขาสร้างขึ้นมา อีกครั้งนะคะ เราอยากจะชื่นชม แล้วก็บอกว่าเราประทับใจจริงๆ ถึงการทำงานหนักของสตูดิโอบายที่ลงรายละเอียดถึงขั้นสร้างภาษาใหม่ขึ้นมาถึง สามสี่ ภาษาสำหรับโลกของ mushoku tensei ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้เรารับรู้ได้ถึงความตั้งใจ แล้วก็ความรักของทีมผู้สร้างในการทำอนิเมะเรื่องนี้จริงๆค่ะ เราอาจจะลืมกันไปแล้ว หรือใครที่ดูแต่ภาคไทยอาจจะไม่รู้นะคะ แต่สตูดิโอนี้เขาสร้างภาษาใหม่ขึ้นมาเพื่อพากย์เวลาที่รูเดียสพูดภาษาต่างประเทศค่ะ ทั้งภาษาเทพปีศาจ ภาษาเทพสัตว์ป่า แต่ทุกวันนี้เราได้ยินเขาพากย์จะเป็นพากย์ภาษาญี่ปุ่นไปเลยเพื่อความเข้าใจง่าย แต่ว่าในเนื้อเรื่องคือรูเดียสไม่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะ เขาใช้ภาษามนุษย์อยู่ตลอด detail เล็กๆแบบนี้แหละค่ะ มันทำให้โลกของ mushoku tensei ดูสมจริงกว่าอนิเมะแนวต่างโลกเรื่องอื่น โอ๊ย อย่าให้เราเริ่มอวยค่ะ วันนี้มันจะไม่จบนะคะ กลับมาที่เนื้อหาของเรากันเถอะ ซิลฟี่ใช้เวทมนต์เยียวยาให้กับรูเดียสด้วยความที่เป็นห่วงค่ะ ถ้าในอนิเมะเนี่ยรูเดียสจะฟื้นในห้องวิจัยของนานะโฮชิ แต่ในนิยายไปฟื้นในห้องพยาบาลนะคะ รูเดียสเห็นนานะโฮชิก็ตกใจ แล้วนานะโฮชิก็เปิดเผยว่าเธอเป็นคนญี่ปุ่น ตรงจุดนี้นานะโฮชิน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักกว่าที่เราจินตนาการเอาไว้อีก ตอนอ่านเราคิดว่านานะโฮชิจะออกแนวเย็นชากว่านี้ แต่เห็นเธอยิ้มแล้วก็วิธีการที่เธอพูดมันไม่ได้แสดงออกว่าเธอเป็นคนหยิ่งหรือเย็นชาเท่าที่เรารู้สึกตอนที่อ่านนิยายกับมังงะเลยค่ะ เราชอบการที่อนิเมะเขาใส่ใจให้ซิลฟี่มีปฏิกิริยาตอนที่รูเดียสเปลี่ยนไปพูดภาษาญี่ปุ่นมากเลยค่ะ ตอนนี้ซิลฟี่ดูเศร้ามากแล้วก็ถูกกีดกันจากวงสนทนา เขาก็แสดงความอึดอัดใจของซิลฟี่ออกมาได้ชัดเจนดีเลยทีเดียว เนื้อหาที่คุยกับนานะโฮชิก็ค่อนข้างจะครบถ้วนตามนิยายนะคะ นานะโฮชิเขียนภาษาญี่ปุ่นลงในกระดาษเพื่อทดสอบรูเดียสค่ะ เพราะเธอไม่แน่ใจว่ารูเดียสเป็นคนจากโลกของเราหรือเปล่า และถึงเป็นคนจากโลกของเราก็ไม่รู้ว่าจะเข้าใจภาษาญี่ปุ่นไหม ก็เลยลองให้ดูตัวอักษรแล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นให้ฟังค่ะ ปรากฏว่ารูเดียสอ่านออกแล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ ทั้งสองคนก็รู้กันแล้วค่ะว่าเป็นคนมาจากโลกเดียวกัน นานะโฮชิเข้าใจในตอนแรกว่ารูเดียสวาร์ปมาเหมือนตัวเอง แล้วรูเดียสก็มีหน้าตาไม่เหมือนคนญี่ปุ่น ก็เลยถามรูเดียสว่าเป็นลูกครึ่งหรอ detail ตรงนี้ทำให้เราได้รู้นะคะ ว่าชาวอัสตราเนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนคนยุโรปหรืออเมริกา สายฝอนั่นแหละ รูเดียสก็คงจะหล่อแบบสายฝอนะคะ พอนานะโฮชิถามชื่อ รูเดียสจะแสดงความอึดอัดออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนในอนิเมะ เป็นเพราะรูเดียสเกลียดตัวตนของตัวเองในชาติก่อนมาก จนไม่อยากให้ใครรับรู้ถึงตัวตนนั้น จึงไม่ยอมตอบชื่อไปตอนที่นานะโฮชิถามค่ะ แต่นานะโฮชิกลับเข้าใจไปเองว่ารูเดียสไม่ไว้ใจเธอก็เลยไม่ยอมบอกชื่อ ไม่หรอก ตัวรูเดียสในตอนนี้แค่นึกถึงตัวเองในชาติก่อนก็รู้สึกรังเกียจจนไม่อยากจะพูดถึงแล้วค่ะ การที่นานะโฮชิถามมันก็เลยเหมือนเป็นการกระตุ้นปมนั้นในตัวของรูเดียสนะคะ พอรูเดียสบอกว่าผมไม่อยากกลับไปโลกเก่า นานะโฮชิคิดไปว่านั่นมันเป็นเพราะรูเดียสตายตาหลับ เพราะเธอมองในมุมของเธอว่าคนเราก็ต้องอยากกลับบ้านเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่รูเดียสไม่ได้บอกว่าตัวเองไม่มีบ้านในโลกใบเดิมอีกแล้วนะคะ เขาเป็นตัวตนที่สังคมรังเกียจ พ่อแม่ตาย เงินไม่มี พี่น้องก็ทอดทิ้ง กลับไปก็คงได้แต่รอวันตายอย่างหมาข้างถนนนะคะ ในโลกแห่งนี้ นานะโฮชิไม่มีเวทมนต์ ความเป็นอยู่ต่างๆก็ลำบากกว่ารูเดียสมาก ทั้งไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต อาหารก็ไม่อร่อย แชมพูก็ไม่มี ที่สำคัญเธออยากกลับไปหาคนที่เธอรักค่ะ เธออยากกลับโลกมากๆนะคะ นานะโฮชิไม่รู้ชะตากรรมของเพื่อนสองคนที่ชื่อเขียนอยู่ในกระดาษเลยค่ะ ในวันที่ถูกวาร์ปมา เขายืนอยู่ด้วยกันสามคน มันไม่มีอะไรการันตีว่าอีกสองคนไม่ได้ถูกวาร์ปมาด้วยนะคะ นานะโฮชิเดินทางรอบโลกตามหาแทบพลิกแผ่นดินแล้วก็ไม่เจอเลยนะคะ ผ่านมาห้าปีไม่มีแม้แต่วี่แววหรือว่าข่าวคราว เธอแทบจะสิ้นหวังค่ะ เพราะวัยรุ่นที่ไม่มีเวทมนต์ถูกวาร์ปมาในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องอันตราย ทั้งระบบทาสก็เป็นเรื่องปกติ มันไม่ใช่ที่ที่เด็กม.ปลายธรรมดาธรรมดาไม่มีเวทมนต์จะเอาชีวิตรอดได้ง่ายๆเลยนะคะ นานะโฮชิโชคดีที่วาร์ปมาเจอคนเก่งอย่างออสเตส มาเป็นพี่เลี้ยงพานานะโฮชิเดินทางไปไหนมาไหน รูเดียสถามเธอว่าเทพมังกรทำอย่างนั้นทำไม นานะโฮชิก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะออสเตสก็เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ นานะโฮชิทำให้รูเดียสประหลาดใจที่เธอพูดภาษาโลกนี้ได้ในเวลาเพียงหนึ่งปีนะคะ แต่ก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์บังคับ คือการที่นานะโฮชิได้ออสเตสเป็นพี่เลี้ยงมันก็มีความลำบากอยู่ เพราะคำสาปของออสเตส ออสเตสก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกับคนอื่นได้นะคะ เธอเลยไม่สามารถที่จะพึ่งพาเขาในการให้ไปคุยกับชาวบ้านแทนเธอได้ ก็เรียนภาษากับออสเตสแล้วก็เวลาจะสื่อสารคนคนอื่นเธอก็ต้องพึ่งพาตัวเองทั้งหมดเลยค่ะ ก็เลยเก่งไวค่ะ เพราะเงินเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ นานะโฮชิก็เลยสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆเพื่อให้มีเงินนะคะ เธอหาเงินเก่งมากค่ะ จุดนี้เธอมีเงินเยอะพอที่จะเที่ยวเล่นได้หลายปีโดยที่ไม่ลำบากแล้ว นานะโฮชิก็เลยลงหลักปักฐานที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ทำการวิจัยวงเวทวาร์ปในการวาร์ปกลับโลกนะคะ เหตุผลที่เธอวิจัยเรื่องวงเวทด้วยตัวเองก็เพราะระหว่างเดินทางรอบโลกกับออสเตสเพื่อตามหาเพื่อนและวิธีกลับโลก เธอไม่เจอใครเลยค่ะ ไม่เจอเบาะแสอะไรด้วย แต่ออสเตสพาเธอไปพบคนคนหนึ่งที่รู้เรื่องการวาร์ปและก็การอัญเชิญดีที่สุดในบรรดาคนที่เทพมังกรออสเตสรู้จักนะคะ คนคนนั้นได้บอกกับนานะโฮชิว่านานะโฮชิคงจะถูกใครบางคนอัญเชิญมาด้วยสาเหตุบางอย่าง แต่มันไม่เหมือนนิยายต่างโลกเรื่องอื่นที่พอวาร์ปมาปุ๊บก็มีคนมาบอกตัวเอกเลยว่า ข้า summon เจ้ามาด้วยสาเหตุนี้ไปทำไอ้นั่นไอ้นี่ให้ทีสิทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่งกลับบ้านให้ มันไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ นานะโฮชิก็งงสิคะ summon มาแต่ดันไม่บอกวัตถุประสงค์เนี่ยนะ มันมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า และด้วยการที่เธอพึ่งพาใครไม่ได้แล้วเพราะแม้แต่คนที่เชี่ยวชาญด้านการอัญเชิญที่สุดยังบอกเธอได้แค่นี้แล้วเขาก็ไม่รู้ข้อมูลการอัญเชิญอะไรมาจากต่างโลกเลยค่ะ นานะโฮชิก็เลยต้องวิจัยเองสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้วยตัวเองนะคะ จุดนี้รูเดียสชื่นชมนานะโฮชิอยู่หน่อยๆนะคะ ที่มีแรงใจพอที่จะทำการวิจัยหาทางกลับบ้าน ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย นานะโฮชิทำอะไรไปเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วรูเดียสก็สังเกตว่าเธอเก็บตัวอยู่แต่ในห้องเหมือนเป็น NEET เป็นฮิคิโคโมริเลยนะคะ ความจริงการที่นานะโฮชิบอกว่าโลกของดาบและเวทมนต์เป็นโลกที่ไร้สาระ ดูไม่จริง เป็นจุดที่ทำให้รูเดียสเจ็บเหมือนกันค่ะ เพราะเขารักโลกแห่งนี้มากๆ ที่ให้โอกาสเขาในการกลับตัวอีกครั้ง และเป็นที่ที่เต็มไปด้วยคนที่เขารักแล้วก็รักเขานะคะ แต่รูเดียสก็ไม่ได้เถียงนานะโฮชินะคะ เพราะรูเดียสเข้าใจนานะโฮชิดี เนื่องจากรูเดียสก็เคยตกอยู่ในสภาพที่ปรับตัวเข้ากับสังคมไม่ได้เหมือนกัน ในโลกนี้รูเดียสปรับตัวได้ เขาออกไปข้างนอก อยู่ในแสงสว่าง มีเพื่อนฝูงล้อมรอบ แต่นานะโฮชิไม่มีใครเลย อยู่แต่ในห้องอ่านเอกสาร ทำวิจัย หมกมุ่นอยู่แต่กับการหาทางกลับบ้าน การเจอรูเดียสเลยเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆสำหรับนานะโฮชิค่ะ พอรูเดียสบอกว่าไม่ได้อยากกลับ มันเลยทำให้เธอแอบเจ็บเหมือนกัน เพราะกังวลว่ารูเดียสจะไม่ช่วยเธอค่ะ รูเดียสเองก็ไม่ได้รังเกียจที่จะช่วยนานะโฮชิให้กลับบ้านนะคะ เพราะเขาเห็นแก่คนที่มาจากโลกใบเดียวกัน แต่รูเดียสไม่ค่อยพอใจนานะโฮชินิดหน่อยที่พัฒนาโลกนี้แค่เฉพาะสิ่งที่จำเป็นสำหรับตัวเธอเอง รูเดียสแอบคิดว่ามันเป็นความคิดที่เย็นชาจังเลย คุยกันถึงจุดหนึ่ง รูเดียสก็เลยตกลงว่าจะช่วยนานะโฮชิทำการวิจัย ด้วยการให้พลังเวทของเขาแลกกับความรู้เส้นสาย ทรัพยากรทั้งหมดที่นานะโฮชิสร้างสมมา เธอจะยกให้รูเดียสทั้งหมด ถ้าถึงวันที่เธอกลับโลกได้ค่ะ แล้วพอจะคุยเรื่องเหตุการณ์วาร์ป รูเดียสก็เลยขอให้กลับมาคุยในภาษาที่ซิลฟี่เข้าใจได้ค่ะ เพราะที่คุยกันมายาวๆเนี่ย ซิลฟี่เดินไปเดินมา รู้สึกเป็นส่วนเกินอยู่รอบๆนั่นแหละค่ะ นานะโฮชิคาดไว้อยู่แล้วค่ะว่าจะโดนโจมตี เธอก็เลยสวมแหวนที่ใช้ปกปกป้องตัวเองนะคะ เดาว่าออสเตสน่าจะให้มา ในนิยายนานะโฮชิจะใส่แหวนสามวงนะคะ แต่ในอนิเมะเธอใส่แค่สองวง การที่นานะโฮชิเปิดปากมาแล้วก็พูดเลยว่า ฉันน่าจะเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์วาร์ปเองแหละ มันทำให้ซิลฟี่โมโห ก็เพราะมันเหมือนกับพูดว่า ฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตเธอพังเองแหละ คิดดูนะคะ ซิลฟี่เจออะไรบ้างจากเหตุการณ์วาร์ป พ่อแม่ตาย บ้านเกิดหายไป คนรักก็หายสาบสูญ ซิลฟี่สูญเสียอะไรไปเยอะจริงๆนะคะ ก็เข้าใจได้ว่าทำไมซิลฟี่โมโห อาจจะเป็นเพราะเธอกังวลใจกับท่าทีของรูเดียสที่มีต่อนานะโฮชิอยู่แล้วด้วย ซิลฟี่รักรูเดียสมากค่ะ การที่นานะโฮชิทำให้รูเดียสหวาดกลัวจนเป็นลมมันทำให้เธอไม่สบอารมณ์เลย ยังไม่นับการที่นานะโฮชิพูดว่าฉันกับเขาเรามาจากบ้านเกิดเดียวกันอีก ซึ่งมันเป็นการแย่งตัวตนเพื่อนสมัยเด็กที่ซิลฟี่ถือว่าเป็นที่ของเธอในใจของรูเดียสนะคะ เธอไม่อยากให้ใครมาแย่งไปทั้งนั้น แล้วยังคุยกันกับรูเดียสด้วยภาษาที่เธอไม่เข้าใจอีก มันเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจของซิลฟี่อย่างแรง เพราะเธอรู้สึกถูกกีดกันออกจากกลุ่ม รู้สึกเป็นคนนอก ความจริงซิลฟี่อยากจะลุกหนีไปจากตรงนั้นด้วยซ้ำนะคะ ขอรูเดียสแล้วว่าฉันขอออกจากห้องนี้ไปก่อนได้ไหม แต่รูเดียสบอกว่าอยู่เป็นเพื่อนผมเถอะ รุ่นพี่อยู่แล้วผมอุ่นใจ บทตรงนี้เขาก็ตัดออกนะคะ เราเสียดายจัง แต่ก็อย่างที่เห็นแหละซิลฟี่กังวลใจมากจนอดถามรูเดียสไม่ได้ว่ารูเดียสคิดยังไงกับนานะโฮชินะคะ คำถามของซิลฟี่มันแปลว่ารูเดียสชอบนานะโฮชิหรือเปล่าแต่รูเดียสไปแปลว่ารูเดียสไว้ใจนานะโฮชิหรือเปล่า รูเดียสก็เลยตอบไปว่าไว้ใจแหละแต่มันมีบางสิ่งที่ไม่พอใจอยู่บ้างนะคะ สำหรับเรานะเราว่าอนิเมะตัดความรู้สึกที่รูเดียสมีต่อซิลฟี่ออกเยอะเลยเยอะมากๆเพราะในนิยายถ้าเราไปอ่านเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความรักความเคารพที่รูเดียสมีให้กับฟิตได้อย่างชัดเจนเลยนะคะแต่รูเดียสในอนิเมะมีแค่ใจเต้นนิดหน่อยหน้าแดงนิดหน่อยเอง อันที่จริงตอนนี้รูเดียสก็ใกล้จะคลั่งรักรุ่นพี่ฟิตเข้าไปทุกทีแล้วค่ะ แต่เราคิดว่าเขาน่าจะแสดงออกถึงความรู้สึกนี้ของรูเดียสใน episode ถัดไปที่ชื่อความรู้สึกนี้นะคะ เพราะรูเดียสเนี่ยความจริงตกหลุมรักรุ่นพี่ฟิตจนถึงขั้นมองหาตลอดอยากเจอตลอดแล้วก็ตามไปสืบกับครูอาจารย์เพื่อนฝูงทั้งหลายเลยค่ะว่าความจริงฟิตเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ เพราะเขาไม่อยากเป็นเกย์นะคะ รูเดียสเนี่ยไม่ได้ทึ่มถึงขนาดที่จะไม่สงสัยนะคะว่าฟิตเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเพราะว่าฟิตเนี่ย มีรูปร่างอรชรอ่อนแอนเสียงก็เล็กนะคะท่าทางก็น่ารักมือก็นุ่มนุ่มกลิ่นก็หอมยังกับผู้หญิงนะคะรูเดียสอะชอบฟิตมากๆหลงมากๆแบบตกหลุมรักมากๆแม่แต่อนิเมะจะทำมาเก็บอาการไปไหนลองไปหานิยายหรือว่ามังงะอ่านดูนะคะเราจะเข้าใจว่าเราพูดถึงอะไรค่ะ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะเหมือนเดิมนะคะช่องทางติดตามของเรามีที่ Twitter แล้วก็ Facebook แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมพวก fan art fan fiction ก็มีให้อ่านนะคะไปเข้าร่วมกลุ่มแชร์ข้อมูลกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย